จากสนามมวยเวทีราชดำเนิน รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับแฟนหมัดมวยครับใกล้เคียงกันมากนะครับได้อย่างหนาครับแล้วก็บู๊ระห่ำเดือดทั้งคู่ด้วย
ครับมวยเชิงสไตล์เดียวกันแล้วครับดูขึ้นมานี่ลอยๆภาษามวยลอยๆก็คือน่าจะเป็นเพชรมหาชนแล้วครับ แม่
เล็กน้อยนะครับเล็กน้อย
น้อยครับที่จะเห็น เพชรสมุยถอยฮะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวได้แลกกันกลางเวทีอย่างแน่นอนเอาละฮะเดือดแล้วครับคู่นี้เดือดแน่นอน
นักสู้พันข้าวเหนียวทั้งคู่นะครับเอาเจาะยางไปก่อนครับ เพชรสมุยหรือว่าเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีครับคนเดียวกัน หรือว่ากอกลั่นบุตรเนี่ยครับสีเสื้อของเขาเอาแข้งซ้ายไปเอาขวาโต้ครับ
ปกติจะเห็นเพชรสมุยเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ออกอาวุธอย่างหนักหน่วงครับแต่วันนี้เพชรสมุยรอรับรอจังหวะครับตอนนี้
และ3ยกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ เกมมันสั้นครับเอาแม่เตะขาหน้านี่ครับหลักเหลี่ยมตรงนี้ครับที่ทางด้านของเพชรสมุยนี่ครับซอเอครับ ซอเอนี่เชียร์สุดลิ่มนะครับ
โอ้โหยืนเชียร์แล้วครับนั่งเชียร์ไม่ได้แล้วครับเพราะไฟนี้สำคัญอย่างยิ่งยวด จะไปต่อหรือพอซ้ำนี้
แข้งซ้ายครับเอากลับปั้นขวาของเพชรสมุยครับเจอแข้งซ้ายของเพชรสมุยเพชรมหาชนแข้งขวาครับสวยงาม เกี่ยวแล้วปล่อยนะครับ
3 ยกเท่านั้นครับออกอาวุธให้เยอะที่สุดแล้วครับออกอาวุธให้ชัดเจน
โอ้โห
จะเป็นผู้ชนะครับสำหรับไทยไฟ ซุปเปอร์ไฟ
แทงเข่าซ้ายนะครับ เพชรมหาชนครับ เจอขวาของ เพชรสมุยครับเพชรมหาชนเสียบซ้ายมาครับ
เพชรสมุยยืนอยู่กลางเวทีอยู่ครับโอ้โหเขี่ยขาหน้า ศอกซ้ายโอ้โหระวังศอกซ้ายเช่นเดียวกัน นี่แหละครับเพชรสมุยนี่เปรียบเสมือนชกที่บ้านครับเพราะว่าบ้านนี้เวทีนี้เขาผ่านมาเยอะ
ก็เรียกว่าเป็นนักมวยในสังกัดของไทยไฟท์อยู่ก่อนหน้าครับ
ใครจะไปเย้าจะไปเยือนไม่สนแล้วโอ้โหต่อยขวามีไอ้ยอดนิดหน่อย
โอ้ย สับศอกซ้ายคืนครับ
เดือดเดือด
เพชรตัดเพชรครับเพชรไหนจะไกลกว่ากันครับเพชรสมุยหรือเพชรมหาชนกรรมการประจักษ์แยกออกมา งัดศอกซ้ายไปครับเจอแข้งซ้าย แต่เสียหลักล้มครับ
เจอศอกทัดมาลาไปเป็นยังไงครับเมื่อกี้ ปั๊มจมูกเล็กน้อยครับสำหรับเพชรมหาชนโอ้ยศอกซ้ายอีกแล้ว
ศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับโอ้ครับใช้เหลี่ยมมาช่วยครับ
ขึ้นมานิ่งขึ้นมาเก๋าครับวันนี้ นานๆจะเห็นเพชรสมุยเก๋าและนิ่งแบบนี้ครับ
ศอกกลับไม่โดนนะครับจังหวะไม่ได้ครับแม่เลือดกำเดาไหลหรือเปล่าครับแม่ฮุกขวาฮุกขวาแล้วเตะซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ
แม่เพชรสมุยมาพลิกสองรอบตัวครับ
โอ้นี่เลือดกำเดาไหลแล้วนะครับ
ทั้งนอกและในเรื่องดาวนี่โดนศอกซ้ายครับ
เตะซ้ายครับ โอ้โห3 นาทีช่างนานเหลือเกินครับเอาหมดยกครับหมดอีซูซุเซลจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย PTT อัลตราฟอร์ดีเซลและ PTT ลูบริแคนจาก PTT OR
แม่วันนี้ครับเพิ่งเคยเห็นครับว่าเพชรสมุยมาจังหวะนิ่งจริงๆครับวันนี้ เพชรมหาชนก็ขยับเข้าหา พยายามออกอาวุธอย่างเต็มที่แม่ เอาละครับแลกเป็นแลกครับตอนนี้ดั้งจมูกนั้นแตกเลือดไหลออกมาครับ
พยายามเน้นลำหนักๆครับเอาแทงเข่ามาครับนี่อาชีพหลักของเพชรมหาชนเลยนะครับ ตีเข่าขวาครับเพียงแต่ว่าเพชรมหาชนชกมวย5 ยกมาตลอดนะครับเพชรสมุยนี่มาคุ้นชินกับมวย3 ยกกับไทยไฟอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ถือว่าชกในบ้านถึงชกในบ้านแล้วครับมาเย้ามายิ้มแห่เก๋าครับลูกนี้โชว์ลูกเก๋าจะเทควาลานแล้วนี่ลอยตัว แม่
เรียกว่าเล่นกับเชือกได้ดีครับ เอาโยนซ้ายมาแต่ว่าเสียหลักล้มนะครับเพชรมหาชน
นี่ครับแชมป์อีซูซุตัวล่าสุดครับเพชรมหาชน เจองานหนักครับวันนี้เจอกับนักมวยที่บอกว่าเก๋าเกมกว่าจริงๆจะแก้ยังไงยกนี้แก้ยังไง
เอาละครับเพชรมหาชนต้องสู้นะครับต้องสู้ต้องโต้เยอะๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นมวย3 ยกรู้ผลเลยนะครับแล้วก็ แม่เขาจะได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอี มวยไทยไฟนี่ตีได้ที2ทีกรรมการแยกแล้วครับ
ที่สำคัญครับพอเกาะแล้วไม่ตีกรรมการแยกทันทีครับเพื่อให้เกมสนุกมากยิ่งขึ้นนี่แข้งซ้าย
ก่อนแล้วต้องตีก่อนแล้วต้องตีครับเอาหมัดขวาไปครับแทงเข่าซ้ายครับเพชรมหาชนเจอเข่าขวาของเจ้าเพชรสมุยครับเสียบซ้ายมาเจอขวาโต้
ต่อครับ หรือไม่ต้องเกาะครับตีได้เลยก็ยิ่งดีครับถ้าใครถนัดเข่านะ ตอนนี้โหนกจมูกมีเลือดมีโอ้ยเป็นปัญหาหรือเปล่าล้มอีกแล้วครับยกนี้
หลักเหลี่ยมนี่เหลี่ยมเทวดาจริงๆครับแข้งซ้ายหน้าศอกมาเจอศอกโต้ครับหมัดขวาของเพชรสมุยครับ
วันนี้ ออกมาดูเชิงแม่เชิงดีจริงๆสำหรับเพชรสมุยวันนี้
เตะซ้ายครับ เพชรมหาชนตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมวยฝีมือได้นะวันนี้นะ แม่ปกติจะเดินเข้าทำเดินเข้าหาตลอด
กรรมการแยกมาครับ โอ้กระโดดเข่าลอย2ชั้นแต่ว่าแหมเดิน2 9 3 9กรรมการเบรกไว้ก่อนเอาหมัดขวาแข้งเข่าซ้ายเอาละครับต้องเร่งนะครับเพชรมหาชนเจอแข้งซ้ายของเพชรสมุยสายโต้มาไม่เข้าเจอหมัดขวาครับ
โอ้โหแกดักจังหวะได้ทุกเม็ดจริงๆแต่เพชรมหาชนก็พยายามเต็มที่แล้วครับเดินเข้าไป แข้งขวาแหม่ไม่ถนัดนะ
เพชรมหาชนนี่เป็นมวยชกสนุกแล้วครับเอาเจอดักศอกขวาครับกำปั้นขวาครับ เดินต่อครับเพชรมหาชน แข้งซ้ายครับ ขยับขยับอ้าวแม่พยายามจะหักเหลี่ยมไม่ไปเอาแทงขวามาเจอซ้ายโต้ แทงเข่าขวาดีครับดอกนี้ครับเพชรมหาชน
ไม่จะยังไม่แจ้งสักเท่าไหร่ครับ เพชรมหาชนก็พยายามต่อไปครับโอ้ยออกซ้ายเรียบซ้ายลุยครับ นี่แหละครับลูกอย่างนี้แหละครับหมดยกครับ โอ้โหติดตาม
คนสมุยเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติครับ
เปิดหัวมาหักเหลี่ยมของเพชรสมุยล้มครับ โอ้ยแก้คืนอย่างทันควันแม่มวยมันทันกันนะมิสเตอร์ป๋องนะ
เอาหมัด 1-2 ครับหมัด 1-2 ครับเอา
เอ้า ยังไงฮะ
แม่ต่อยเขาได้นะครับเพชรมหาชนเอามาเน้นที่หมัดแล้วนะครับยกนี้เจอแข้งซ้ายครับ
โอ้โหเตะทีต่อยทีนี้น้ำกระเด็นกระจายแล้วครับซ้ายอีกแล้ว
แม่ดูชกแบบสบายๆเลยนะครับทางด้านของเพชรสมุยครับวันนี้วางแผนไม่เนียบครับเอาแข้งซ้ายเอาซ้ายโต้ครับ
แม่วันนี้ออกลูกฉลาดเยอะนะ
ครับ
ถือว่าออกลูกฉลาดเลยครับวันนี้ชกใช้ IQ เลยครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่า IQ แต่ว่าเหนื่อยครับกว่าจะชนะได้แต่วันนี้รู้สึกว่าผ่อนคลายครับนี่ครับดูเหลี่ยมซ้าย
เพชรมหาชนวันนี้ก็แหมตั้งใจเหลือเกินนะครับเนี่ยครับตั้งใจครับเพราะว่าเงินล้านรออยู่ข้างหน้าครับ
แม่ไปพลาดโดนศอกเข้าไปก่อนครับ เลือดกำเดาไหล
โอ้ยแลกศอกเลยนะครับแลกศอกเอาศอกซ้ายมาครับเตะซ้ายครับเพชรสมุยเอาหมัดเจอศอกศอกซ้ายคืน
ศอกเจอศอกเจอศอกมาเอามาแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
มาสิมาสิ มาสิเอาละครับแลกเลยครับ แลกกันเลย
ยกสุดท้าย แกทีฉันที
สุดติ่งจริงๆครับ
โอ้โหแกไม่กลัวครับ สองยกก็ดูดีกว่ายกสามก็ยังแลกอยู่ครับแม่ใจใช้ได้ครับใจคนนี้
แม่หมัดขวาครับ
เนี่ยเหมือนกับว่าต่อยให้อยู่ต่อยให้เข็ดแหละครับมิสเตอร์ป๋อง
ครับแข้งซ้ายครับแล้วก็รวบแบบนี้นี่ทำให้เพชรมหาชนตีลำบากครับ
ก็เต็มที่ครับสำหรับเพชรมหาชนโอ้โห นะ ถือว่าเป็นซุปเปอร์ไฟต์อีกไฟต์นึงครับที่ทั้งคู่ชกได้อย่างสวยงามครับ
กรรมการแยกมาครับกรรมการประจักษ์
จากเงางามเลือดก็เปื้อนเสื้อแล้วครับตอนนี้แหมเสื้อสวยๆนี้ก็ต้อง PR General Group จำกัดครับ ผู้ผลิตเสื้อไทยไฟท์และอุปกรณ์มวยไทยไฟท์ครับ ที่กรรมการใส่แล้วแล้วเราก็ใส่ด้วยสวยครับ
คือไม่ต้องสั่งมาทางผมแล้วนะครับ
ฮะทำไมฮะ
ตอนนี้ออเดอร์ทะลักแล้วครับ
<laughs> สวยงามครับแข้งซ้ายอีกแล้ว
แข้งซ้ายนะครับออกซ้ายโอ้เจอขวาขวามาครับเพชรมหาชนพยายามเร่งครับแต่ว่าเพชรสมุยเอาคืนเอาศอกซ้ายครับแม่ของมันโดนกันได้นะครับของมันโดนกันได้
เดือด เดือดเดือด
แลกกันเลยครับ
เดือดยกสุดท้ายยังเดือดอยู่อีก
โอ้โห ไปโกรธกันมาจากที่ไหน
มันศักดิ์และสีครับศักดิ์ศรีของนักมวยทั้งคู่ อีกคนเป็นแชมป์อีซู อีกคนเพื่อไปต่อ เพื่อเงินล้านรออยู่
อุ้ยซ้ายมาซ้ายโต้แล้วโยนซ้ายครับแม้
โอ
่
ย
ดอกนี้นี่ตุงตาข่ายครับ
อันนี้ต้องยอมนะครับดอกนี้ดอกเดียว ต้องแตะมือหรือเปล่าโอ้ย
ยังครับ
เต็มที่นะมา
ยังสู้อยู่อ่ะ
ระฆังยังไม่หมดยังสู้อยู่
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับแม่เจอแข้งซ้ายหน้าครับ โอ้โหวันนี้ เจ้าเพชรมหาชนสู้ยิบตาจริงๆครับก็เพื่อนกันนี่แหละครับ
ต่อยกันมา3 ครั้งครับ
คู่นี้นะครับ
ต้องยอมครับวันนี้ต้องยอม ดูสิครับท่านผู้ชมเลือดเต็มไปหมดตอนนี้
โอ้ยคุณเดียวครับแลกกันคนละหมัดสองหมัด
อย่าให้โดนเสื้อนะฮะ
คนละศอก
เพราะมีคนขอต่ออยู่ครับ ดูภาพช้านะครับนี่ครับเจอเหลี่ยมของเพชรสมุยจังหวะแร นี่เพชรมหาชนทำได้นะครับจังหวะนี้ครับต่างคนต่างแลกครับแม่หมัดกระสอบครับ
ใครยาวกว่าใครสั้นกว่า
แม่ศีรษะชนกันด้วยครับเอาศอกซ้ายครับ
แววตาฮะแววตาใกล้ๆระยะประชิดโอ้โห
โอ้ยนี่เต็มกระโดงคางนะครับแม่ลูกแบบนี้นี่ไซโยกกับชนะจนนี่เคยมีจุดเปลี่ยนของเกมมาแล้วนะครับ
จำไม่ได้ครับดูลูกนี้ครับโยนเข้าเชือกครับแล้วเข่าลอย จึกเข้าไปเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ
ตลอดเวลาเลย
ไม่ถอยเก็บฉากครับแม่จ๋าไอ้ยาแม่เอ้ย
คะแนนครับคุณเป๊กครับเชิญครับ
อย่างเมามันนะครับเอาละครับตอนนี้ความมันได้ยุติลงนะฮะดูว่าใครจะเป็นสุดยอดนะครับ
และคู่นี้เนี่ยนะฮะผู้ชนะอย่าลืมนะครับเป็นตัวแทนเข้าชิงถ้วยพระราชทานปลายปีด้วยที่ไทยไฟท์
ฮะ อีซูซุซุปเปอร์คัพด้วยนะฮะ
นะฮะ ครับผมแล้วมีเงินรางวัลด้วยนะครับผู้ชนะจัดไป 300,000
ใช่ครับอีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์
นะฮะลุยกันนะครับ
2019 นะครับดูว่าใครคือที่สุดนะครับผมจะประกาศแล้วนะฮะ The winner is
ผู้ชนะได้แก่
เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงโต